ฟิลไปตามหาผีกระหังดีกว่า อุ้ย แต่นี่ก็ใกล้เวลาที่จะต้องเข้าเรียนแล้ว เดี๋ยวรีบเก็บของแล้วไปมหาลัยดีกว่า แม่ เดี๋ยวหนูต้องไปเรียนก่อนนะ หนูมีทำงานค้างที่คอนโด3 วันน่ะ อีก3 วันเดี๋ยวรีบกลับมา
ได้จ้ะฟิล์มถึงแล้วอ่ะโทรหาแม่ด้วยนะลูก
ได้ค่ะแม่ งั้นหนูไปก่อนนะ
ฟิล์มก็ไปเรียนฟิลก็ไปเรียนอยู่บ้านก็เบื่อออกไปหาอะไรกินดีกว่า
มิง มิง หายไปไหนเนี่ย เมื่อคืนยังนอนอยู่ด้วยกันอยู่เลยอะเช้ามาหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย มิง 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 ออกมาหาแม่เร็วลูก มิง ไปไหนเนี่ย มิง ออก